ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ บทสัมภาษณ์เดแคลน ไรซ์หลังเกมชนะบอร์นมัธสามต่อสอง เดแคลน ไรซ์กองกลางของอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์หลังเกมชนะบอร์นมัธสามต่อสอง เกมนี้เขาได้รับรางวัล Man of the Match หลังจากเหมาทำคนเดียว สอง ประตู ยิง สอง ประตูในเกมนี้ พูดตามตรงผมยิงประตูได้ไม่มากในฤดูกาลนี้ยิงไปแค่ สอง ลูกเอง ดังนั้นการเหมาคนเดียว สอง ประตูในวันนี้พร้อมกับชัยชนะที่สำคัญ มันเป็นความรู้สึกที่ดีมาก เมื่อคุณชนะและสามารถช่วยทีมได้แบบที่ผมทำในวันนี้ มันจะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาเสมอ ผมดีใจกับประตูที่ทำได้ และแน่นอนที่สำคัญที่สุดคือ สาม แต้ม เพราะพวกเขาเป็นทีมที่ดีมาก โดยเฉพาะเวลาเล่นที่นี่ ชนะวิลล่าไม่มีความหมายถ้าไม่ชนะวันนี้ ใช่เลยมันสำคัญมาก แน่นอนว่าต่อเนื่องมาจากเกมกับแอสตันวิลล่า ผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดในวันนี้คือการต่อยอดจากตรงนั้นแล้วออกไปคว้าชัยชนะให้ได้ ชัยชนะเหนือวิลล่าจะไม่มีความหมายอะไรเลย ถ้าเรามาที่นี่วันนี้แล้วไม่ได้อะไรกลับไป แต่มันสำคัญมากในช่วงเวลานี้ของฤดูกาล โปรแกรมการแข่งขันมันโหดมาก เกมเตะถี่สุดๆถ้าคุณสามารถเก็บชัยชนะได้ในช่วงคริสต์มาสต่อจากสิ่งที่เราทำมาแล้ว มันจะทำให้เราอยู่ในตำแหน่งที่ดีมาก ดังนั้นเราต้องเดินหน้าต่อไปรักษาทัศนคติให้ถูกต้องและผลักดันกันต่อไป ตอนนี้เราอยู่ในจุดที่ดีมากและหวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ต่อไปอีกนาน รูปเกมที่เกิดขึ้น ผมคิดว่าในครึ่งแรกเรากำลังทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการให้เราเล่น เราครองบอลและเล่นไปทางฝั่งซ้ายของเราตลอด แล้วพวกเขาก็วางกับดักใส่เราอยู่ตรงนั้น ทันทีที่เราเปลี่ยนมาเล่นบอลข้ามไปให้กาเบรียล พวกเขาก็กรูเข้ามากดดันทันที ทำให้เราต้องเลือกว่าจะถอยบอลกลับไปให้เดวิด ราย่าหรือไม่ก็เตะยาวออกไป อย่างที่คุณพูดนั่นแหละ ในสนามมันรู้สึกแบบนั้นจริงๆ มันเหมือนกับว่าครึ่งแรกพวกเขารุกไล่กดดันเราไปหมดแต่เราเป็นทีมที่พอเข้าครึ่งหลังหลังจากเข้าไปในห้องแต่งตัวได้ฟังผู้จัดการทีมพูดและพวกเราคุยกันเอง เรารู้ว่าเรามีคุณภาพมากพอและเรารู้ว่ามีพื้นที่ให้เล่นเพื่อเดินหน้าไปคว้าชัยชนะได้ เราเคยทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วในฤดูกาลนี้ ต้องให้เครดิตทุกคนที่ออกไปเล่นและแสดงผลงานในครึ่งหลังได้แบบนั้น เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ พูดถึงคู่หูในแดนกลางอย่างซูบิเมนดี้ใช่ผมคิดว่าอย่าประเมินเขาต่ำเกินไปกับการย้ายมาจากลาลิก้าแล้วเข้ามาเล่นกับทีมนี้ เขาอาจไม่ใช่นักเตะที่ตัวใหญ่หรือแข็งแกร่งที่สุด แต่สมองของเขาวิธีคิดและการอ่านเกมของเขาทำให้ทีมสามารถเล่นได้อย่างมีระบบและลื่นไหลมาก เขายอดเยี่ยมจริงๆ เขาลงเล่นให้เรามาแล้วหลายนาทีมากในฤดูกาลนี้ วิธีที่เขาคอยรับบอลและคุมจังหวะเกมรวมถึงตอนนี้เขาก็เป็นหมายเลขหกของทีมชาติสเปน ซึ่งก็เหมาะสมแล้ว เพราะคุณเห็นได้ชัดถึงคุณภาพที่เขานำมาให้ ทั้งความนิ่งและความสุขุม มันยอดเยี่ยมมากที่ได้เล่นร่วมกับเขา ผมได้เรียนรู้อะไรจากเขาเยอะมาก และเราก็มีความร่วมมือกันที่ดีจริงๆ จะดูเกมแมนซิตี้เจอกับเชลซีหรือเปล่า ผมยังไม่ได้ดูเกมกับซันเดอร์แลนด์เลยด้วยซ้ำพูดตรงๆนะ ผมคิดว่าถ้าพรุ่งนี้มีเวลาอาจจะเปิดดูบ้าง แต่ตอนนี้ผมโฟกัสแค่เรื่องของพวกเราเป็นหลัก ผมรู้ว่ามันฟังดูเหมือนคำพูดจำเจแต่สิ่งสำคัญคือเรามีเกมให้ลงเล่นเยอะมากการฟื้นฟูร่างกายต้องมาก่อนและผมไม่อยากไปหมกมุ่นกับสิ่งที่ทีมอื่นกำลังทำอยู่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่พวกเราทำเพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ยังไงมันก็น่าจะเป็นเกมที่ดีแน่ๆแต่ก็เอาเป็นว่าเรามุ่งหน้าลุยของพวกเราต่อไปก็พอ ฟอร์มของโยเคเรสทุกคนอยู่ข้างเขานะเพราะสิ่งที่เขาทำให้ทีมถึงแม้เขายังไม่ได้ยิงประตูมากนักแต่ดูสิ่งที่เขาช่วยเราทั้งการเพรสซิ่งและการพักบอลอย่างจังหวะประตูที่สองเขาใช้ร่างกายบังผู้เล่นสองคนได้ดีมากจริงๆสิ่งดีๆกำลังจะตามมาแน่นอน มันยากสำหรับเขาเพราะกองหลังประกบเขาแน่นมากแต่เขาก็ทำงานหนักตลอดผมเห็นเขาในสนามซ้อมและวิธีที่เขาทุ่มเทเขาเป็นคนที่ดีมากและเดี๋ยวมันก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางสำหรับเขาเอง เจมี่เรดแนปมองว่ามิเกลอาร์เตต้าดูจะไม่ค่อยกล้าเสี่ยงส่งเอเบเรชี่ เอเซ่ลงมาจากมานั่งสำรองหลังอาร์เซนอลบุกชนะบอร์นมัธแบบหวุดหวิดสามต่อสองเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา เอเซ่ยังคงต้องนั่งดูเพื่อนเล่นต่อไปหลังเป็นสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกมาสี่นัดติดทำให้เกิดคำถามตามมาว่าทำไมแข้งค่าตัว หกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ถึงแทบไม่ได้โอกาสลงสนาม เรดแนปวิเคราะห์หลังเกมว่าแนวคิดของอาร์เตต้าที่เน้นปิดเกมให้จบอาจทำให้เอเซ่ลำบากหากยังเริ่มต้นจากม้านั่งสำรองช่วงท้ายเกมเขาส่งเมริโน่ลงมาแต่ไม่ได้คิดจะส่งเอเซ่หรือไมลิสเคลลี่ลงไปเพื่อเร่งยิงให้ขาดเป็น สี่ต่อสอง หรือ ห้าต่อสอง เลยเรดแนปกล่าวกับสกายสปอร์ตอาร์เตต้าคิดแค่ว่าขอรักษาสิ่งที่มีอยู่ก็พอนี่แหละคือสไตล์ของเขาผมไม่คิดว่าเขาจะเป็นผู้จัดการทีมที่เปิดเกมบุกแบบสุดตัวเท่าไหร่นัก อันโดนี่ อิราโอลากุนซือบอร์นมัธแสดงความหงุดหงิดผู้ตัดสินเป่าจบเกมตอนทีมอยู่ในตำแหน่งที่ดีสำหรับลุ้นตีเสมอหลังแพ้อาร์เซนอลคาบ้าน สามต่อสอง ผมบ่นผู้ตัดสินเกี่ยวกับประตูที่สามของคู่แข่งเพราะผมคิดว่าเราไม่ควรเสียฟาวล์อิราโอลาสัมภาษณ์หลังทีมไร้ชัย สิบเอ็ด นัดติดจมอันดับ สิบห้า เราไม่ได้สัมผัสตัวทิมเบอร์แต่เขาล้มลงพื้นแล้วประตูก็มาจากฟรีคิกนี้แต่นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญหลังจบเกมผมคุยกับผู้ตัดสินเกี่ยวกับการทดเวลาผู้ตัดสินแจ้งทดเวลา หก นาทีจากนั้นเขาให้ใบเหลืองจูเนียร์กรูปีกับอามีนอัตลี่ในจังหวะฟาวล์ที่เบามากทั้งสองใบเหลืองอาจทำให้เราเสียเวลาไปสองนาทีแต่ผู้ตัดสินเป่าจบทันทีตอนหกนาทีเขาไม่ทดเพิ่มแม้แต่วินาทีเดียว ก่อนเป่าคริสคาวานัฟจะเป่าจบอองตวนเซเมนโยปีกตัวเก่งกำลังเล็งครอสเข้าเขตโทษโดยฝั่งบอร์นมัธอีกสิบคนรวมผู้รักษาประตูรอชาร์จอยู่เซเมนโยกำลังเข้าเขตโทษและได้ดวลตัวต่อตัวโดยมีเพื่อนทั้งทีมรอจบสกอร์โค้ชชาวสเปนกล่าวต่อ มันเป็นเรื่องสามัญสำนึกคุณไม่สามารถเป่าจบเกมตอนนั้นได้ผู้ตัดสินโต้แย้งว่าครึ่งแรกเขาทำสิ่งที่คล้ายกันแต่ความจริงคือผู้ตัดสินให้ทั้งโอเดการ์ดและอินคาเบียมีโอกาสครอสบอลและเมื่ออาร์เซนอลจ่ายคืนหลังเขาก็เป่าจบครึ่งแรก ดังนั้นเราผิดหวังถึงมันจะไม่ใช่คำตัดสินที่เปลี่ยนผลการแข่งขันอย่างแท้จริงแบบที่เราเคยเจอในเกมกับเวสต์แฮมและซันเดอร์แลนด์ อาร์เตต้าทบทวนชัยชนะเหนือบอร์นมัธเราเริ่มต้นปีใหม่เหมือนกับที่จบปีที่แล้วด้วยสามแต้มอันยากลำบากในพรีเมียร์ลีกหลังจากตกเป็นฝ่ายตามหลังก่อนในครึ่งแรกจากความผิดพลาดของกาเบรียลทีมก็ไล่ตีเสมอได้ไม่นานนักเมื่อกองหลังร่างใหญ่ซัดประตูเข้าไปชดเชยความผิดพลาดของตัวเองจากนั้นในครึ่งหลังเดแคลน ไรซ์ก็ก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญยิงสองประตูจากการต่อเกมที่ยอดเยี่ยมช่วยให้ทีมแซงนำและขยับหนีเป็นจ่าฝูงด้วยคะแนนห่างหกแต้มหลังจบเกมมิเกล อาร์เตต้ามองเห็นแง่บวกมากมายจากชัยชนะนัดที่เจ็ดติดต่อกันของทีมผมมีความสุขมากกุนซือกล่าวที่นี่เป็นสนามที่มาเยือนแล้วยากมากในการคว้าสามแต้มและเรายังทำให้มันยากขึ้นไปอีกจากวิธีที่เราเสียประตูแรกแต่ผมชอบบุคลิกความนิ่งและความใจเย็นของทีมโดยเฉพาะกาบี้มากันเยสหลังจากทำพลาดไปแล้วเขายังตอบสนองกลับมาได้แบบนั้นซึ่งในระดับสูงสุดมันเป็นสิ่งที่เห็นได้ยากมากครึ่งหลังเราเริ่มต้นได้ดีอีกครั้งยิงได้สองประตูและสมควรแล้วที่จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้สองประตูในครึ่งหลังล้วนเกิดจากการต่อบอลที่เฉียบคมตั้งแต่แดนหลังและกุนซือเชื่อว่านั่นคือจุดแตกต่างของเกมคุณต้องแสดงคุณภาพให้เห็นเขากล่าวช่วงเวลาที่เกมที่นี่จะค่อนข้างโกลาหลเป็นเกมที่พวกเขาพยายามบีบให้คุณเล่นตามต้องการดึงคุณเข้ามาเล่นบอลยาวและแย่งบอลจังหวะสองเพื่อขยายพื้นที่สนามและทำให้คุณอึดอัดที่สุดดังนั้นคุณต้องใช้ช่วงเวลาที่คุณควบคุมเกมได้เล่นด้วยคุณภาพให้ได้ชัยชนะนัดนี้ทำให้เราคว้าชัยไปแล้วสิบห้านัดจากยี่สิบเกมลีกแรกซึ่งในประวัติศาสตร์สโมสรมีเพียงสองครั้งเท่านั้นที่ทำได้ดีกว่านี้ในช่วงเวลาเดียวกันอย่างไรก็ตามมิเคลยังคงมองไปข้างหน้าเท่านั้นเราต้องเดินหน้าต่อเรามีสถิติมากมายในประวัติศาสตร์แล้วแต่สิ่งสำคัญคือการเปลี่ยนมันให้กลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมซึ่งยังอีกยาวไกลดังนั้นเราต้องมีสมาธิกับสิ่งที่กำลังทำเรียนรู้จากทุกเกมพัฒนาทีมต่อไปและทำให้ทุกคนเชื่อมโยงกันอย่างเต็มที่เพื่อมอบสิ่งที่ทีมต้องการ อาร์เซนอลจะไม่ใช่ช้างบนต้นไม้อีกต่อไปขอขอบคุณบทความจากบอบูสีหนาทปืนโตยังคงทะลักเดือดเมื่อบุกไปเชือดบอร์นมัธสามต่อสองโดยเป็นชัยชนะติดต่อกันห้านัดในพรีเมียร์ลีกหลังสะดุดพ่ายศึกที่วิลล่าพาร์ค หนึ่ง ตัวหลักของอาร์เซนอลกลับมาเกือบครบแล้วนะครับยังขาดแค่ไคฮาแวตและริคาโดคาลาฟิออรีมิเกลอาร์เตต้าจึงสามารถจัดทีมดีๆได้สองชุดเลยทีเดียวว่าแล้วก็ rotation เล็กน้อยด้วยการให้บูคาโย ซาก้า เอเบเรชี่ เอเซ่ เลอันโด ทรอสซาเป็นตัวสำรองเพราะช่วงนี้มีเกมชุกชุมแถมนัดหน้าต้องปะทะกับลิเวอร์พูลซะด้วย สอง แม้เจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธจะไม่ชนะมาสิบนัดติดต่อกันแต่ก็เล่นกันเป็นระบบแถมยังคงมีตัวเก่งอย่างอองตวนเซเมนโยที่ยังไม่ได้ย้ายไปแมนซิตี้ตามที่เป็นข่าวที่สำคัญพวกเขาเล่นแบบไม่หวาดกลัวจ่าฝูงไม่ได้เน้นเกมรับแบบเต็มตัวจนสร้างโอกาสทะลวงตาข่ายได้มากกว่าอาร์เซนอลด้วยซ้ำ สาม มิเท่านั้นยังชิงจังหวะขึ้นนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์จากความผิดพลาดแบบมหันต์ของกาเบรียลที่จ่ายบอลลั่นเข้าเขตโทษตัวเองแบบไม่ดูตาม้าตาเรือ ดูจากภาพช้าคู่หูของเขาอย่างวิลเลียม ซาลิบาทางออกไปยืนห่างมากเกินไป เมื่อกองหลังแซมบ้าผ่านบอลได้เซนล้วนๆจึงถูกตัดไปยิงตุงตาข่าย ถือเป็นบททดสอบสภาพจิตใจของไอ้ปืนใหญ่อีกครั้ง แต่ก็ใช้เวลาไม่นานนักในการตามตีเสมอ สี่ ครึ่งแรกเหมือนอาร์เซนอลยังใส่ไม่เต็มสปีดเท่าไหร่ เกมรุกดูฝืดๆเคืองๆชอบกล อย่างไรก็ตามด้วยคุณภาพและประสิทธิภาพที่สูงกว่าทีมเยือนมาได้ สอง ประตูรวดจากเดแคลน ไรซ์โดยที่มาร์ติน โอเดการ์ดมีส่วนทั้ง สอง ประตู ก่อนจะถอนตีนออกจากคันเร่งจนถูกเจ้าบ้านไล่ตามมาเป็น สามต่อสอง พอโดนไล่จี้มาลูกทีมของมิเกล อาร์เตต้าจึงกลับมาตั้งอกตั้งใจกันอีกครั้ง แล้วรักษาสกอร์นำจนจบเกม ห้า จนถึงตอนนี้เดอะกันเนอร์ทิ้งห่างแมนซิตี้ออกไปเป็น เจ็ด แต้มแล้ว โดยสะสมได้ สี่สิบแปด แต้มจาก ยี่สิบ นัด เท่ากับแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว แม้เส้นทางยังเหลืออีกยาวไกล ผมยังเชื่อว่าฤดูกาลนี้อาร์เซนอลจะไม่ใช่ช้างบนต้นไม้ เหมือน สาม ฤดูกาลที่ผ่านมา เพราะพวกเขามีขนาดทีมที่ใหญ่และยาว แถมแสดงให้เห็นถึงความโรคจิตในสถานการณ์ที่กดดัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ